ปลาร้าตรานุกปายนะคะ ตาพี่ชายกับพี่นางนะคะ
อืมเป็นหน้าบานมึงก็ได้ไปย่องมันนี่น่ะ
ก็ เอาบอกว่าไปดวดน้ำกันนี่ว่าพี่นางอันขอพี่นุกหรือยัง บอกว่าขอพี่นุกยังมานวดอ่ะพันว่า
<laughs>